อะไรเลย อัสซาลิสุเอาไหมว่านะ อันที่สามก็เดี๋ยวก็บอก ไม่เสร็จไม่เสร็จ
ลง
มันบอกหลักนิดมันเนาะ
ไม่ ไม่ได้ไอ้โจชงไอ้โจ ทุ่งอะไร
ข้อที่สามที่บอกว่าเขาจะให้น้ำหนักอาศัย มากกว่า มากกว่าโซฮีดนี่แหละ นั่น เช่น กอลรอฮินุลินมุรตะฮินี รอเห็นคือผู้ไปจำนำยังรถเครื่องคันหนึ่ง เศรษฐกิจไปหยุดแบบนี้ใช่ไหมล่ะไปจำนำว่าเอารถเครื่องไปจำนำ ลินมุรตะฮินกับผู้ที่รับจำนำ ลัมตักบันก็ละรอเห็นบอกว่า ก็คือผู้ที่พารถไปจำพารถไปนะเจ้าของรถนั้น แรงขึ้นมาว่าลัมตักบิด ทันนั่นแรงว่าทันนั่นโอมุรตะฮิน ลัมตักบิดทันไม่ได้รับ อัลไอนัลมารฮูนะตากับรถ เท จะเป็นสินจำนำตามตกลงกันไว้นั่น ท่านไม่ได้รับรถคันนี้มา